สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์มินนะครับผมแล้ววันนี้เรามาอยู่กับเกมฟีฟ่า23มกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ช่วงนี้บอลโลกกำลังมานะและทีมที่ผมเลือกที่จะเล่นครับบอลโลกปีนี้ผมอยากให้ลินะวเนลเมสซี่ได้แชมป์กับเขาสักทีเนาะนี่ฮะฟีฟ่าเวอร์คับนะครับนี่ก็คือทีมของเราใน ซีซั่นของฟีฟ่าเวิร์คัพเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มเหมือนแรกกับซาอุดีอาระเบียเลยไปครับลุยกันเลย <As S 1> มาแล้วครับผม<ใ>น <the opener. S 1> ี่ฮะอาร์เจนติน่าครับปีนี้ผมเชียร์อาร์เจนเพราะว่าจะให้เมสซี่ไม่ได้แชมป์อ่ะครับแบบนี้ จะเป็นซาอุดีอาราเบียอ่ามาแล้วครับฟีฟ่าเวิร์ดครับสองพันี่สองอินกาตานะครับก็แมตช์แรกนัดเปิดสนามวันนี้เป็นทางด้านของอาเจนตินานะครับพบกับซาอุดีอาราเบียนะครับใน เรื่องจริงก็จบไปโดยที่ซาอุอาราเบียชนะไป2-1นะเดี๋ยวผมขอทำให้ดีที่สุดครับอยากให้เมสซ,ซี่ได้แชมป์ อ่าครับเรนนี่คือตัวตรตรแรกของอาร์เจนตินาครับมาในระบบ4-3-3นะครับก็มีลีโอนีลเมสซี่เนาะกับตันทีมอยู่แล้วก็มีนี่ครับลาตาโรมาติเนสครับสามภาษาก็เป็นดิเมเลียลีโอนีลเมสซี่ Leo แล้วก็ Leo ลาตาโรมาติเนสเป็นหน้าเป้า นี่คือรายนามตัเวลเล่นตัวจริงของซาอุดิอาราเบียนะครับมาใน 4, 2, 3, ระบบ4-2-3-1ชื่อก็ไม่ค่อยจะคุ้นสักเท่าไหร่นะครับสำหรับซาอุดิอาราเบียเกมการแข่งขันในช่วงเวลาแรกเริ่มครับ มีทีมสซี้มอนสตี้เจวันโอ้โหเราโดนทักทายนะครับซาอุดีอาระเบียครับแล้วหลุดมาที่มาทีนสได้ลอนึงไปติดบล็อกผู้ักษาสาวตูของซาอุดีอาระเบีย เปิดมาตรงนี้สวยครับเปิดเข้ามาก็ยังเข้ามือมาตินเนทครับท,ที่โมลิน่าโมลิน่ายัดไปที่โอ้ปาเรเดส มัน์ดิเยังตัดไดนะ้อยู่แต่ว,ว่าโดนตัดบอลไปครับลูกนี้โอ้โหแล้วซาอุขึ้นมาทีมฝั่งขวาเข้ามาก็โอ้ติดมาติเนสเหมือนเดิมครับรับไว้ได้สบายต อาติลานี่อาติลานี่ติดอยู่ที่ <was> โมลิน่านแล้วก็อา <Throw S 1> ติลานี่ <in. S 1> ตกกลับไปติดที่เดเปาครับอ่าตุ่มไม่ดีสักเท่าไหร่ครับโอตาเวีล ไปมาที่เมสซี่เมสซี่ต่อมาที่โมดิน่า <Bon ina. S 1> โมดินะ่าโอ้ยุนิเซียบอลแล้วจบครึ่งเวลาแรกไปครับสมอกินอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศอูนย์อาร์เจนติน่าก็ถือว่าครองเกมได้ดีครับ <Bon ina. S 1> ครับเริ่มต้นครึ่งเวลาหลังครับครึ well, we ่งแรกยังไม่มีการ <here S 2> <the> ทำประตูเก <the world. S 1> ิดขึ้นดยกมนันนีติดที่อากุนาะ นะไม่ดีเอาตามไม่ดีต่อไม่ดีเดีมเยมเดียเดียมเดียเห็นมาติเนสต่อมาที่เมสซี่โอ้โหลูกนุงยังไม่มีโอกาสได้ง้างครับสำหรับลดียร์ในเมสซี่แล้วเซฟมาติเนสหนึงเซฟช่วยอาร์เจนติียนาได้ครับ

มาแล้วครับประตูแรกลิวเนลเมซี่ลูกนี้พ well, าขึ้นมาคนเดียวแล้วกดด้วยสาย <the track. S 1> ข้างถนัด s <S เรียบร้อยครับบอลโลงเมซี่ <c oughs> ก็ยิงนะแต่ว่า <c oughs> เป็นยิงจุดโทษ <c oughs> เรียบร้อยครับอาเจนิน่าครับที่น,นำหนึ่งประตูศูนย์จากลิวเนลเมซี่ มันต่อมาที่มาร์ติเนสมาร์ติเนสตบมาที่เมสซี่โอ้ลูน้โหน่าเสียดายครับจ่อๆเลยครับเอเจนติน่ามีเปลี่ยนสองตำแหน่งครับส่งดิบาร่าแล้วก็ทางโดมิเกตลงมาเล่นแทนครับ

โอ oh, oh, right oh, oh, ้โหดีมาลาเสียบอลไปครับแล้วซาอุยกมาที่โดสซลลี่เดอรสัลลีพาตัดเข้ามาแล้วแล้ว้โหมาที่นี่เตมไปไหนเด้โอ้เกือบโดนครับลูกนี้ซาอดีอะไรนี่ขอเป็นตัวครับโอ้จะงะเมื่อกี้เกือบโดน เดปอลเปอโรเมโรโตามินดีย้ายออกมาที่อากูนาอากูนาพาขึ้นมาแล้วให้ดิบาร่าแทงมาที Barbie ่มาดิเนสมาดิเนสเห็นเมสซี่เมสซี่กดขวาโอ้ลูกนี้ครับจังหวะชาบช่วยครับเมสซี่กดขวาข้างไม่ถนัดสองประตูไปแล้วครับสำหรับ นัดเปิดสนามฟีฟ่า <a> วครับ2022ครับเรียลเนวเมซี่จับแล้วยิงเร็วครับลูกนี้จับซ้ายแล้วกดขวาลูกนี้ข้างไม่นานัดครับแต่บอลเข้ามุมครับเป็นประตูที่สองของเรียวเนวเมซี so ่ ทีเดอร์ซารีเดอร์ซารีพาบอลขึ้นมาเดอร์ซารีโดนโมลิน่าดักไว้ได้อยู่ที่เดเปาจะเป็นบอลส่วนของอาเจนิน่าโดมิงเกสต่อวิทีอากุน่าโอ้โหโดนนาจัดเข้าไว้ครับลูกนี้้โอ้จ่ายถูกช่องด้สวยครับแล้ว ยังได้หรือเปล่าลูกนี้โอ้โหมาร์ติเนสช่วยเซฟไม่ได้แล้วมันอยู่ที่ลาตาโลมาร์ติเนสหาบอล่าขึ้นมาต่อไปที่เดบล่าดิบาลาให้ที่เมสซี่ดูดมาเมสซี่โอ้ยังไม่แฮทติกครับสองนาทีสุดท้ายของเวลาที่เหลือ โอ้โแล้วโลมิโลเอาไม่อยู่ครับอ้าวไม่อยู่ครับลูกนี้อทีเดปเปตอบดีเมตซีแล้วหมดเวลาการแข่งขันครับเรเนร์เจนติน่าครับนัดเปิดสนามฟีฟ่าเวอร์ครับสองพันยสองเอาชนะซาอุดีอาระเบียไปได้สองประตูต่อศูนจากประตูของเรียเมลเมตสี่ทั้งสลูกครับ ถือว่าเปิดสนามได้สวยครับเรมีโอกาสจะแฮตติกด้วยนะ <what S 1> ครับ <was you S 1> แต่ว่ายังยิงไปกิดเซฟของผ <You will S 1> ู้รักษาประตูอ่าครับแล้วเราขึ้นเป็นที่หนึ่งคะโปรแลนนะโปรแลนเจนะเม็กซิโกสามสองอโอเคครับถ้าใครเชียร์เจนาและลักเมสซี่ยังไงเมสซี่ได้แชมป์ก่อนอำมลาทีมชาตินะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องด้ยวยนะครับผมเล่นเจอกันใหม่อีพ e ีหน้าสวัสดีครับ